ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะไม่เสียบกระตากมันจะไม่เสียบกระตากเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆสวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบก็จะมาทำ6อย่างที่ชอบทำตอนเด็กบนเตียงนอน ก่อนจะไปรับชมน้องใบปอขอ 1,000 ไลค์เลยนะคะ ถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ระบายสี โอ๊ยเบื่อจังเลย ไม่รู้จะทำอะไร นอนอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะเนี่ย จะทำอะไรดีเนี่ย โอ้ยคิดก่อนว่าจะทำอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว เอาสีมาระบายสีดีกว่า นี่เราก็เตรียมสมุดระบายสีมาแล้ว แล้วก็สีมาแล้ว แล้วก็โต๊ะญี่ปุ่นก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกัน เลือกดูก่อนนะว่าจะเอาหน้าไหนโอ้มีหลายหน้าให้เลือกเลย นี่เดี๋ยวเราก็จะระบายตัวนี้ เริ่มระบายกันเลย เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ นี่ ระบายเสร็จแล้วสนุกมากๆเลย เก็บสีได้ เล่นขายของบนเตียง สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะรับอะไรดีคะ ขอส้มตำกุ้งสดจานหนึ่งค่ะ เร็วๆนะคะ ฉันหิวมาก ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ นั่งรอก่อนเลยค่ะ ได้ค่ะ โอ้ลูกค้าสั่งส้มตำกุ้งสด เดี๋ยวทำให้ลูกค้าเลยดีกว่า เดี๋ยวใส่พริกลงไปเลย2 อัน นี่ก็จะเป็นสูตรเด่นของลูกค้าเลย แล้วก็จะใส่ ผักลงไป นี่แล้วก็จะมีอะไรอย่างหนึ่งเป็นเห็ด กุ้งของเรา กุ้งสดสดสดมาเด็ดๆเลย พร้อมและตำเลย ตำตำตำ หอมเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยลืมใส่น้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้ามาก่อน ไป โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตำต่อ ตำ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  ได้แล้วนี่ใส่จานเลย นี่ใส่จานลงไปเลย ดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยฝีมือเรา เสร็จแล้ว เสิร์ฟให้คุณลูกค้าเลย คุณลูกค้าค่ะส้มตำกุ้งสดของคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ หูน่ากินจังเลย กินเลยดีกว่า นี่ช้อน อร่อยจัง กินให้หมดเลยดีกว่า ยำยำยำ อร่อยจังเลย โอ้ยอิ่มจังเลย กี่บาทละคะแม่ค้า20 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน ค่ะ เสร็จแล้ว ปิดร้านเลยเรา
เต้นบนเตียง
ตอนเด็กๆ เพื่อนๆเคยทำแบบนี้กันไหมคะ เดี๋ยวน้องใบปอจะทำให้ดู ยืนขึ้นแล้วก็เพลงมา ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะไม่เสียบกระตากมันจะไม่เสียบกระตากเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เล่นสร้างบ้านบนเตียง
เพื่อนๆตอนเด็กๆเคยสร้างบ้านบนเตียงนอนกันไหมคะ ถ้าเคยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องใบปอด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องใบปอก็จะสร้างบ้านบนเตียงนอน นี่ตรงนี้เลย น้องใบปอก็จะเอาผ้าห่มมานะคะ ปูอย่างนี้เลย สอดไว้ตรงนี้ ได้บ้านของเราแล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> ชอบบ้านนี้มากเลย เข้าไปบ้านก่อนนะ <laughs> ข้างในดีมากเลย เดี๋ยวเอาตุ๊กตามาอยู่ด้วยดีกว่า อุ้ยสบาย นี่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  ชอบบ้านมากเลย โอ้ย โอ้ยร้อนจังเลย ออกไปข้างนอกดีกว่า โอ้ยร้อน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 จนเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วดีกว่า
เล่นกับตุ๊กตา
โอ้ยเบื่อจังเลย ไม่มีเพื่อนมาเยี่ยมเราเลย ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครต้องคุยคนเดียวไป วันนี้ไม่อยากคุยคนเดียวเลยอ่ะจะคุยกับใครดีเนี่ย อ๋อรู้แล้ว คุยกับ พี่หมี เอ้ย พี่หมา แล้วก็พี่กระต่ายดีกว่า สวัสดีฮะ สวัสดี ชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อพี่หมา ฉันชื่อพี่กระต่าย เรามาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ ได้ได้ วิ่งกันบุ้ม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  เนื้อฉันหิวน้ำแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปกดน้ำกินกัน ฉันก็หิวเหมือนกัน ไปกันดีกว่า นี่ไงน้ำกิน เสร็จแล้วชื่นใจจังเลย รักที่สุดเลยสองตัวนี้
กินขนม
โอ้ยหิวจังเลย ท้องร้องไปหมดแล้วเนี่ย ไปเอาขนมมากินดีกว่า นี่เรากินขนมซันไบ แต่เพื่อนๆอย่าให้แม่รู้นะ ว่าเราอ่ะเอาขนมมากินบนที่นอน ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะด่าเรา รีบกินดีกว่า หอม กินเลย นี่ อร่อย อะไร รีบกินดีกว่า เดี๋ยวแม่มา อิ่มแล้ว เอาไปเก็บดีกว่า สนุกไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้น้องใบปอก็มีคำถามให้เพื่อนๆค่ะ ก็คือตอนที่น้องใบปอเล่นขายของลูกค้าสั่งอาหารอะไร 1. ผัดกะเพรา 2. ส้มตำกุ้งสด ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คอมเมนต์มาบอกน้องใบปอข้างล่างนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ